เอ็ม พี สาม คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น ดอทคอม สนใจร่วมสมทบทุน ดาวน์โหลดได้ที่ support at mua nsuen dot com
ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ซึ่งเป็นวันรัฐธรรมนูญ นะที่สำนักอบรมก็จะมีการสอบ ปากเปล่าเนติบัณฑิต นะดูเหมือนจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบกว่าคน นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ ไม่ได้มีการบรรยายโดยปริยายอยู่แล้ว นะครับ ในวันนี้เนื่องจากว่าเป็นการบรรยายทบทวนเนี่ย ในกลุ่มกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ บังเอิญมีคำพิพากษาฎีกาอยู่ฉบับหนึ่ง ซึ่งวินิจฉัย เรื่องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับ คดีอาญา มาเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้ประเด็นหรือว่าข้อกังขา ในข้อกฎหมายเรื่องนี้เนี่ย มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ คือในกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย อาจจะมีหลักกฎหมายอยู่เรื่องหนึ่ง ในวิทยามาตรา สี่สิบหก นะครับว่า ในการพิพากษาคดีส่วนแพ่ง ศาลจำต้องถือข้อเท็จจริง ตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญา นั่นก็หมายความว่า คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ก็คือคดีแพ่ง ที่มีมูล มาจากความรับผิดในทางอาญา แน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีละเมิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผู้เสียหายเนี่ย ถูกทำร้ายร่างกาย นอกจากผู้กระทำจะมีความผิด อาญาฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้ว ในทางละเมิดก็ถือว่าเป็นทาง ต้องรับผิดในทางแพ่งฐานละเมิดด้วย ก็คือต้องใช้ ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย ซึ่งหลักในมาตรา สี่สิบหก นี้นะครับ ถ้าเราเรียนกฎหมาย ลักษณะพยานหลักฐานเนี่ย ก็จะไปตรงกับ วิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบสี่ วงเล็บที่สอง ซึ่ง กฎหมายก็มีหลักว่า ข้อเท็จจริง บางเรื่องเนี่ย ศาลไม่จำต้อง วินิจฉัยจากพยานหลักฐานในสำนวนคดีนั้น หนึ่งในนั้นก็คือข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้ ก็คือ กรณีที่มีกฎหมายเนี่ยปิดปาก นะมิให้คู่ความ โต้แย้งข้อเท็จจริงเป็นอย่างอื่น หนึ่งในนั้นก็คือวิทยามาตรา สี่สิบหก นั่นก็หมายความว่า ถ้าศาลในคดีอาญานะครับ วินิจฉัยข้อเท็จจริงไว้อย่างไร ก็จะปิดปากคดีแพ่งเลย คดีแพ่งเนี่ย คู่ความจะไปนำพยานหลักฐานมาสืบ ข้อเท็จจริงให้เห็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ก็คือกฎหมายปิดปากเลยว่า ศาลในคดีแพ่งเนี่ย จะต้องถือข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญา ทีนี้ถ้าคำพิพากษาคดีส่วนอาญาเนี่ย ศาลคดีส่วนอาญาวินิจฉัยข้อเท็จจริงไว้ชัดเจน อย่างนี้ก็ไม่เกิดปัญหา ในคดีแพ่งก็ต้องถือตาม เช่นในคดีอาญาศาลวินิจฉัยข้อเท็จจริงชัดเจนเลย ข้อเท็จจริงฟังได้ว่า จำเลยได้ใช้อาวุธมีด แทงทำร้ายนายก จนได้รับบาดเจ็บจริง อย่างนี้ถ้านายกมาฟ้องเรียกค่าเสียหายคดีแพ่ง ตรงตัวบท วิอาญามาตรา สี่สิบหก ก็ไม่มีปัญหา แต่ที่มีปัญหาคืออย่างนี้ครับ สมมุติศาลในคดีอาญาเนี่ย วินิจฉัยว่าพยานหลักฐานของโจทก์ เท่าที่นำสืบมายังมีความสงสัย ตามสมควรว่า จำเลยกระทำความผิดหรือไม่ จึงให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้น ให้จำเลย ก็คือยกฟ้องตามมาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด วรรคที่สอง สมมตินะครับว่า ในคดีความผิดฐาน ทำร้ายร่างกายผู้อื่น เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส ปรากฏว่าศาลในคดีอาญาพิพากษายกฟ้อง โดยบอกว่าพยานหลักฐานของโจทก์เท่าที่นำสืบมาเนี่ย มันยังมีความสงสัย ตามสมควรว่าจำเลยกระทำความผิดหรือไม่ จึงให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลย เกิดปัญหาขึ้นมาว่าถ้าผู้เสียหายในคดีอาญา มาฟ้องจำเลย ฐานละเมิดเรียกค่าเสียหายในคดีแพ่งเนี่ยอย่างนี้ศาลในคดีแพ่ง จะต้องถือข้อเท็จจริงตามคดีอาญาไหม จากนี้ถือได้หรือยังว่า ศาลคดีอาญาเนี่ยวินิจฉัยไว้ชัดเจนแล้วว่า ให้จำเลยไม่ได้กระทำความผิด ไม่ได้ทำละเมิดต่อโจทก์ เห็นไหมครับ เรื่องนี้มีฎีกาที่ สามสี่เก้า ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับตัดสินไว้ชัดเจนเลย บอกว่าคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเนี่ย การพิพากษาคดีส่วนแพ่ง จำต้องถือข้อเท็จจริง ตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญา ซึ่งศาลชั้นต้นพิพากษาว่า พยานหลักฐานของโจทก์เท่าที่นำสืบมายังมีความสงสัยตามสมควร ว่าจำเลยกระทำความผิดหรือไม่ จึงให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลย ศาลฎีกาบอกว่า เป็นการวินิจฉัยข้อเท็จจริง อันเป็นประเด็นแห่งคดีไว้แน่นอนแล้ว ว่า โจทก์เนี่ย ไม่มีพยานหลักฐาน มาสืบให้ศาลเห็นโดยชัดแจ้งว่าจำเลยกระทำความผิด นะเพราะนั้นการที่ศาลคดีอาญาเนี่ย ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย มีผลเท่ากับโจทก์เนี่ยไม่มีพยานหลักฐานมาสืบ ให้ศาลเห็นชัดแจ้งว่าจำเลยกระทำความผิด เพราะฉะนั้นในการพิพากษาคดีส่วนแพ่งเนี่ย ศาลก็ต้องถือข้อเท็จจริง ตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญา ตามมาตรา สี่สิบหก นะครับ ถึงแม้ในวิทยามาตรา สี่สิบเจ็ด จะบัญญัติว่าคำพิพากษาคดีส่วนแพ่งเนี่ย ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติ แห่งกฎหมายอันว่าด้วยความรับผิด ของบุคคลในทางแพ่ง โดยไม่ต้องคำนึงว่าจำเลยต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดหรือไม่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะรับฟังข้อเท็จจริงขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ในคำพิพากษาคดีส่วนอาญาได้ เพราะฉะนั้นในคดีส่วนแพ่งนะครับจึงต้องฟังข้อเท็จจริง ตามคำพิพากษาคดีส่วนอาญาว่าจำเลยเนี่ย ไม่ได้กระทำละเมิดต่อโจทก์ ใช่ไหม จำเลยจึงไม่ต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ เพราะนั้นปัจจุบันก็ ชัดเจนขึ้นนะเมื่อก่อนเคย ถกเถียงกันว่า เอ๊ะถ้าศาลคดีอาญา ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย อย่างเนี้ย เท่ากับวินิจฉัยชัดเจนแล้วหรือยัง ว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิด นะพอมีฎีกาเรื่องนี้ออกมาก็ เป็นที่ชัดเจนนะครับเพราะนั้นในทางแพ่งเนี่ย ก็ต้องถือว่าจำเลยไม่ได้กระทำละเมิดต่อโจทก์ นะตามวิทยามาตรา สี่สิบหก นะนี่ก็เป็นฎีกาที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ สามสี่เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นคำพิพากษาฎีกาที่ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีมาแล้วนะครับ แต่บังเอิญมีออกมาอีก เรื่องหนึ่ง คืออย่างนี้ครับ สำหรับคดีความผิดต่อส่วนตัว หรือที่กฎหมายในส่วน วิธีสบัญญัติเนี่ย เรียกว่า เดี๋ยวอาจารย์พูดศัพท์ไปนิดหนึ่ง คดีความผิดอันยอมความได้ ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในกฎหมายส่วนสารบัญญัติ แต่ในส่วนกฎหมายวิธีบัญญัติ เขาจะเรียกว่าคดีความผิดต่อส่วนตัว เอาเป็นว่าเหมือนกัน คดีความผิดต่อส่วนตัว หรือคดีความผิดอันยอมความกันได้นะครับ ก็จะมีความเกี่ยวข้อง กับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย หลายมาตราด้วยกันเอาเรื่องแรกเลยนะเลยนะครับ คดีความผิดต่อส่วนตัวเนี่ย ถ้าสมมุติว่าผู้เสียหาย จะถอน ฟ้อง หรือยอมความเนี่ย ในวิทยามาตราสามสิบห้านะครับ ในวรรคที่สอง ก็บัญญัติว่า คดีความผิดต่อส่วนตัวนั้น จะถอนฟ้องหรือยอมความ ในเวลาใด ก่อนคดีถึงที่สุดก็ได้ ถ้านักศึกษาสังเกตตัวบท เขาใช้คำว่าถอนฟ้องหรือยอมความ เกิดปัญหาขึ้นมาว่าคดีความผิดต่อส่วนตัวนั้นน่ะ ถ้าจะถอนคำร้องทุกข์ล่ะ จะต้องถอนคำร้องทุกข์ภายในกำหนดระยะเวลาใด ตัวบทไม่ได้เขียนถึงคำร้องทุกข์ ทีนี้ถ้าเราดูมาตราหนึ่งสองหก ผู้ร้องทุกข์จะถอนคำร้องทุกข์เสียเมื่อใดก็ได้ เห็นไหมถ้าเป็นการถอนคำร้องทุกข์เนี่ย จะไปเขียนไว้ในมาตราหนึ่งสองหกวรรคหนึ่ง แล้วใช้คำว่าจะถอนคำร้องทุกข์เสียเมื่อใดก็ได้เนี่ย มันดูแล้วเหมือนมันกว้างขวางไป เหมือนกับว่าเอ๊ะคดีถึงที่สุดแล้ว ก็ถอนคำร้องทุกข์ได้เลย ด้วยเหตุนี้เอง ศาลฎีกาจึงแปลความ ให้เหมือนกับการถอนฟ้องหรือยอมความ ว่า คดีความผิดต่อส่วนตัวเนี่ย ผู้เสียหาย สามารถถอนคำร้องทุกข์ ในเวลาใดก็ได้ ก่อนคดีถึงที่สุดเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าคดีถึงสุดไปแล้วจะมาถอนคำร้องทุกข์ ถอนฟ้องหรือยอมความก็ไม่ได้ ทีนี้ถ้าเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวเนี่ย เมื่อมีการถอนคำร้องทุกข์ ถอนฟ้องหรือยอมความ กันแล้วนะครับ สิทธินำคดีอาญามาฟ้องก็จะระงับไป ตามมาตราสามสิบเก้า ในวงเล็บที่สอง นะนี่คือหลักกฎหมายที่ มักจะใช้กันในวิธีพิจารณาความอาญา ก็มีปัญหาขึ้นมาบ้างอย่างนี้ ในเมื่อการถอนคำร้องทุกข์เนี่ย เป็นสิทธิ ของผู้เสียหายนะครับ ตามมาตราสาม นะวงเล็บ ที่ห้าเอามาเทียบก็ได้ เมื่อได้ถอนคำร้องทุกข์แล้ว สิทธิที่ผู้เสียหายเองก็ดี พนักงานอัยการเองก็ดี ที่จะนำความผิดอันยอมความได้ มาฟ้องผู้ทำความผิด ก็เป็นอันระงับตามมาตราสามสิบเก้า วงเล็บที่สอง ทีนี้เกิดปัญหาขึ้นมาว่า ไอ้การขอถอนคำร้องทุกข์เนี่ย ตัวผู้เสียหายนะครับ ต้องไปถอนคำร้องทุกข์ที่ใด แน่นอนปกติแล้วไปร้องทุกข์ที่ไหน ก็ต้องไปถอนคำร้องทุกข์ณที่นั้น นะครับ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่า ถ้ามีคดีอยู่ในศาลแล้ว นะสมมติว่ามีการฟ้องคดี ความผิดต่อส่วนตัวที่ศาลแล้ว ในการถอนคำร้องทุกข์เนี่ย ถอนที่ศาลได้ไหม หรือต้องไปถอนที่พนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการ แต่เรื่องนี้ศาลฎีกาเราก็แปลความรวมมานะครับว่าการขอถอนคำร้องทุกข์เนี่ย ย่อมถอนคำร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน หรือต่อพนักงานอัยการหรือต่อศาลก็ได้ แน่นอนว่าไอ้การถอนคำร้องทุกข์ต่อศาลเนี่ย มันจะทำได้ต่อเมื่อมีคดีในศาลก่อนถูกไหม แม้ขณะคดีจะอยู่ในระหว่างพิจารณาของศาล ก็ไม่มีบทบัญญัติกฎหมายใด กำหนดให้ผู้เสียหายต้องถอนคำร้องทุกข์ต่อศาลเท่านั้น เพราะนั้นถึงแม้ว่าจะมีคดีในศาลแล้ว ผู้เสียหาย อาจจะถอนคำร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ก็ได้ นะขณะที่ คดีอยู่ในระหว่างพิจารณาศาล เพราะนั้นเมื่อถอนคำร้องทุกข์แล้ว สิทธินำคดีอาญามาฟ้องก็ระงับตามสามสิบเก้าวงเล็บที่สอง ก่อนหน้านี้ก็มีคำพิพากษาฎีกาในทำนองเดียวกันนี้นะครับ แต่ข้อเท็จจริงอาจจะ แตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อย ก็สรุปเลย แม้จะมีคดีอยู่ในศาลแล้ว ผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ ถอนคำร้องทุกข์ต่อศาลก็ได้ก่อนหน้านี้มีฎีกาว่าถอนคำร้องทุกข์ต่อศาลได้ไหม ฎีกาก็บอกได้ แต่ฎีกาหลังนี้ เขาไม่ได้ถอนคำร้องทุกข์ต่อศาล ทั้งทั้งที่คดีอยู่ในศาลแล้ว ศาลฎีกาบอกว่า อาจจะไปถอนคำร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการก็ได้ เหตุที่แปลความว่าถอนคำร้องทุกข์ต่อศาลได้เนี่ย ก็เพื่อให้คดีมันเสร็จไปไง เพราะว่าถึงเขาไม่ถอนคำร้องทุกข์ แปลว่าเป็นการยอมความก็ได้ถูกไหม คดีอาญาก็ระงับเหมือนกันแหละ นะที่เป็นการแปลกฎหมายเพื่อ ให้สะดวกนะครับ ทีนี้คดีความผิดต่อส่วนตัวนี้นะครับ จะไปเกี่ยวข้องกับอีกเรื่องหนึ่ง คือมาตราหนึ่งร้อย หกสิบหก ในวรรคสุดท้ายนะครับ คือในคดีอาญาเนี่ย ถ้าโจทก์ ไม่มาตามกำหนดนัด ไต่สวนมูลฟ้อง นัดพิจารณา นัดตรวจพยานหลักฐาน กฎหมายก็บอกให้ศาลเนี่ยยกฟ้องเสีย ทีนี้ในวรรคสุดท้ายนะครับ คดีที่ศาลยกฟ้องเพราะโจทก์ไม่มาตามกำหนดนัดเนี่ย โจทก์จะฟ้องจำเลยในเรื่องเดียวกันนั้นอีกไม่ได้ แต่ถ้าศาลยกฟ้องเช่นนี้ในคดีซึ่งราษฎรเท่านั้นเป็นโจทก์ ไม่ตัดอำนาจพนักงานอัยการฟ้องคดีนั้นอีก เว้นแต่จะเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว นั่นก็หมายความว่า ถ้า ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้อง คดีอาญาความผิดต่อส่วนตัว แล้วปรากฏว่าโจทก์เนี่ย ไม่มาศาล ในวันนัดไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณา ซึ่งศาลจะพิพากษายกฟ้อง อย่างนี้จะตัดอำนาจฟ้องของพนักงานอัยการด้วย เห็นไหม ผู้เสียหายเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาความผิดต่อส่วนตัว แล้วไม่มาศาลในวันนัดไต่สวนมูลฟ้อง ศาลพิพากษายกฟ้อง จะตัดอำนาจฟ้องของพนักงานอัยการด้วยอัยการก็ฟ้องไม่ได้ แต่ถ้าผู้เสียหาย ฟ้อง คดีความผิดอาญาแผ่นดิน แล้วไม่มาศาลในวันนัดพิจารณาหรือนัดไต่สวนมูลฟ้อง ศาลพิพากษายกฟ้อง อย่างนี้ไม่ตัดอำนาจฟ้องของพนักงานอัยการ เพราะฉะนั้นเวลาเรียนกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ศึกษาเรื่องนี้ดี คดีความผิดต่อส่วนตัวเนี่ย หรือความผิดอันยอมความกันได้ เกี่ยวข้องกับหลักกฎหมายเรื่องอะไรบ้าง นะครับสำหรับฎีกาเรื่องหลังนี้เป็นฎีกา หนึ่งแปดห้าสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เอาวันนี้ขอเท่านี้นะครับ
เอ็ม พี สาม คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น ดอทคอม